สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไปไหนคะ
ไปกัน
ไปกันเลยค่ะ ไปไหนคะ
ไป ดูดอกไม้ที่ดาริตาทำตรงนี้นะ
อ๋อค่ะ ที่นาริตะปลูกไว้ใช่ไหมคะ
ปลูกไว้ตรงนี้ด้วยตรงนี้
ปลูกไว้ตรงนี้ด้วย โอ้ยสวยงามจังเลย
นี่มันอะไรตรงนี้อ่ะ
อุ้ย มันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยมันตายแล้ว
มันตายแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้มันนี่
โอ้นี่เหรอ นี่เหรอที่นาที่นาริตะปลูกไว้น่ะ
ใช่
โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงหมดเลย
ตรงนี้ก็มี
จุงกัดจุงกัดก็เลยรีบเข้าว่า
อ๋อ
จุงกัดตรงนี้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 ก็เลยรีบอาบน้ำเลย
ค่ะ ก็เลยรีบเข้าบ้านเลย
ใช่
โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ โอ้ยปลูกผักก็เป็น
อ้า
โอ้ต้นไม้อะไรโอ้มีด้วยสวยเนาะ
ไม่ปลูกนี่ด้วย ปลูกนี่ด้วย
ปลูกนี่ด้วย ต้นไม้
มันตาย
ดอกไม้ด้วย ดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
มันมีดอกไม้ด้วย
หนูก็ตากไปตากมาก็ยุงกัดเก่าเก่าเก่าเลย
ยุงกัดหนูก็เลยเข้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อค่ะ ดอกไม้หน้าบ้านสวยมากเลยนะคะ
จะออกเดี๋ยวจะเข้าไปตรงนี้จะ
จะเข้าไปตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ตรงนั้นตรงนั้นจะมีอะไรอ่ะ
ตรงนั้นไม่มีอะไรค่ะลูก
นี่ของนาริตะนั่นเหรอ
อ๋อ ที่รดน้ำ
ใช่ของนาริตะ
ของนาริตะกับน้องเหรอคะ
ใช่ มามา
อ๋อ ไปไหน
อันตอนนี้อันนี้มันเป็นห้องลับอะไรก็ไม่รู้
เป็นห้องน้ำ
ห้องลับ
โอ้ห้องลับ
มามามาเข้ามา
มามามา
ตามมา
ตามมาค่ะ
มันต้อง
ตามมาตามมา
มันจะมีสระน้ำแล้วมัน แล้วเราก็จะเจอป้าแอนด้วย
อ๋อ
เจอทุกคนเลย
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วในบ้านหลังนั้นน่ะ ไม่ไม่มีคนเลย เราต้องเข้ามานี่
อ๋อ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เดิน เดินอ้อมค่ะลูก เดินอ้อม
ท่อน้ำ
อ้อม ใช่ค่ะ เป็นท่อน้ำเราเราต้องเดินอ้อมค่ะลูก เดินไปข้างๆ เออ นั่นแหละลูก เดินไปเลย โอเคค่ะ
มันไม่เหม็นหรอก
ค่ะ
มันไม่เหม็นแล้ว
มันมันไม่เหม็นแล้ว โอเคค่ะ
ตอนนี้มัน
ไปดูตรงไหนอีกบ้างคะ
นี่ไงห้องลับ
โอ้ยมีอะไรบ้างคะน่ะ
นี
โอ้มีขอ่งเล่นด้วย
มีที่ปีนด้วย
มีที่ปิ้งย่างด้วยนะคะ นี่เตาปิ้งย่าง
เมื่อเมื่อวาน
ก็เมื่อวานเราทำอะไรคะ
เมื่อวานกินข้าวตรงนี้
ปาร์ตี้กันใช่ไหมคะ
ใช่ ปาร์ตี้อะไรตอนมืดๆไม่เคยบอกเลย
เอาก็ปาร์ตี้ตอนเย็น ก็ปาร์ตี้ตอนเย็นไงคะ ก็ปาร์ตี้ตอนเย็นปาปาร์ตี้ตอนเย็นไงคะ แล้วมีอะไรบ้างคะนี่ เป็นเป็นอะไรคะนี่
โรงเรียนอันนี้ อันนี้โรงเรียนนานาชาติ
โรงเรียนนานาชาติเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็มาสนามเด็กเล่นน่ะ
อันนี้ก็สนามเด็กเล่น
นี่ นี่จะดูว่ามันจะเล่นยังไง
อื
นี่
โอ้ทำไมชุดสวยจังเลยคะ
ดูนะมันจะเล่นยังไง
มันเล่นมาได้แล้ว ใส่ชุดสวยแล้วลูก
เล่นเล่นได้
เล่นได้เหรอ เล่นได้เหรอ
เล่นได้ไหมมันจะไม่เปื้อนมัน
อ๋อ ค่ะ
อ้าว
เอ๊ะ
แวบช่วงแวบ
ชะแวบชะแวบ มีของเล่นด้วยใช่ไหมคะ
อ้าอ้า
อ่ะเรียกลุงหน่อยมาเล่นด้วยเลย เรียกลุงหน่อยมาเล่นด้วย โอ้จ๊ะเอ มาแล้ว มีสไลเดอร์ด้วยใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ใจนี่
ทำไมสวยจังเลยคะชุดน่ะ หัวใจ หัวใจใครคะน่ะ
ไม่รู้ตาตาเกีย
ไม่รู้ ไม่รู้ เกี่ยวมาแล้วอืมมาแล้ว
เอ๊ะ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 
มาแล้ว
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ